ใครนะ ใครอยู่ตรงนี้นะ อาหนู อาหนู นี่ อาหนู อาหนู เฮ้ย เหน่ เหน่ หนู อาหนู อาหนู แม่น่ะมินชัยอ่ะ อาหนู อันนี้ กินอิ่มแล้วนอนเลยลูก ไม่นอนเหรอ อ่ะ เราไม่นอนเหรอ อ่ะ เราไม่นอนเหรอ แม่เป่าผม ผมยังไม่แห้งเลยอะลูก เอ้ย ผมยังไม่แห้งเลย อุ้ย ผมยังไม่แห้งเลยลูก ผมยังไม่ โอ๊ย โอ้ เบาๆ สิลูก เบาๆ สิคะ ทำแรงเดี๋ยวก็โดนหัวลูก Hey, I sure the knee center, knee center. Hey, I sure the knee center, knee center. N I N, ear and mouth and nose. ใครอยู่ตรงนี้นะ ใครอยู่ในนี้นะ ใครนะ คนนี้ลูกใครนะ คนนี้ลูกใครนะ หนู อันนี้เป็นลูกของใครนะ เป็นลูกใครนะ อุ้ย กินมืออร่อยเหรอลูก อ่ะ เรากินมืออร่อยเหรอ Acting, acting, ting, ting, ting. Acting, ting, ting, ting นะ เอ้ย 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 อ่ะ อุ้ย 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 ใครนะ เอ้ย เอ้ย นี่คือใครนะ ฮะ เอ้ย กริ อะกริ อุ้ย